แข่งวิ่งซีเกมส์ นักวิ่งไทยหัวใจไม่แพ้ อะไรคือชัยชนะที่แท้จริง ผมว่าเหรียญทองเป็นแค่ผลพลอยได้ ชัยชนะที่แท้จริงคือ การที่เราชนะใจตัวเองครับ รัฐบาลแต่ละประเทศทุ่มงบแข่งขันกีฬาไปเพื่ออะไร บางประเทศหลงกลใช้กลโกงในการได้เหรียญทอง เพราะที่แท้จริงแล้วรัฐบาลต้องการให้ส่งเสริมการออกกำลังกายให้กับประชาชน เพื่อให้คนในประเทศมีสุขภาพดี ชัยชนะที่แท้จริงนั้นคือชนะใจตัวเองครับ ชนะใจตัวเองที่ลุกขึ้นมาวิ่ง ลุกขึ้นมาออกกำลังกาย ชนะใจตัวเองที่คุมอาหารได้ ชนะใจตัวเองที่งดข้าวเหนียวมะม่วง งดทุเรียน ชนะใจตัวเองที่เลิกบุหรี่ได้ ชนะใจตัวเองที่ลดน้ำหนักได้ นี่ต่างหากครับคือชัยชนะที่แท้จริงและทำให้สุขภาพดี เหรียญทองเป็นแค่ผลพลอยได้ครับ คุณโชคดีครับที่ได้มาฟังคลิปนี้ หลังฟังจบทุกคนจะชนะใจตัวเองทันที ชนะใจตัวเองที่ลุกขึ้นมาออกกำลังกาย ชนะใจตัวเองที่ตั้งใจลดน้ำหนัก ชนะใจตัวเองที่ลดมื้ออาหารลง ถ้าใจของคุณชนะลิ้นของคุณ คุณจะคุมเบาหวานความดันและไขมันได้อย่างดี ชนะใจหยุดบุหรี่ก็ไม่เป็นถุงลมโป่งพอง วันนี้ขอให้ทุกคนมีชัยชนะที่แท้จริงครับ มันจะอยู่กับทุกๆคนในทุกๆวัน และมันจะสะสมเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ คุณจะมีสุขภาพที่ดี นี่คือสมบัติอันล้ำค่าครับ สุดท้ายขอให้ทุกคนสุขภาพดี สวัสดีครับ